มาเจอหนึ่งหมู่แล้วครับผม
ไหนดู
ดอกสวยๆครับ แต่หมู่นี้ขึ้นไม่เยอะครับผม นี่ครับ
ไปไงต่อเนี่ย
ไปไผ่เจ้ มาที่เขาพาเดินก็เดินแบบนี้นะ
ปลาไผ่เนี่ยนะ เออใช่เชื่อพี่ไอ้
มีใครอยู่ข้างหน้าเรา จึงว่าจะเอาเรียกนู่นนี่
มาเจออีกหนึ่งหมู่ครับ
เพชรมันขึ้นทางนี้
ข้างหลังนู่นก็มีครับผม
ซ้ายอะไรครับ ตะกร้าใครครับ
ไม่ได้ครับจับเอาพี่หน่อยด้วย
ต้องมีส่วน แป๊บซี่ด้วยนะครับ
โอ้สวยมากเลยครับหมู่นี้
จัดไปครับบนยอดเขา กำลังเพลินเลยนะครับเนาะ
ยอดเขาครับ
คนละ5 ดอก ขวัญถุง
คนห้าดอกนะ ทานชายทิ้งหมดเลย
สวยๆครับหมู่นี้
เจมได้ห้าดอกยังอ่ะ
ได้แล้ว
เห็นมึงนำหน้ามึงเรียกอ๋อเลยนะ
ดูครับ บนยอดเขาครับ
เฮ็ดยังไม่ได้มัดเลยอะ
อ๋อจะมาเฮ็ดแค่ไม่ไปกันนะพาไปเล่นอยู่ไหนมันเถอะ
แต่ออได้เฮ็ดไปเยอะเลยมั้งไม่มีเน็ตเหมือนกัน จับมึงแค่กันเลยนะ ไอ้นั่นก็ไล่ เราออกมาเสียนั่งรอเลยแล้ว
มันเข้าไม่ได้ด้วยนะสามคนหัวชนกันแล้วนะ สงเห็นวาบเลยอย่างเงี้ยเนาะ
ทำห้าเลยไหม
เก็บเสร็จเรียบร้อยครับหมู่นี้
เสื้อผ้าไม่เก็บเลย
ประมาณโลกว่าครับ มาเจออีกหนึ่งหมู่นะครับผม สวยๆมากเลยครับหมู่นี้ ดูครับ งามๆเลย ทำการเก็บครับหมู่นี้
ไป ห้าดอก
มาเอาให้คืน
กูว่าไว้กูว่าไว้กูว่าไว้ ไอ้หกดอกเด้อ
จับตะกร้า
เรามากัน5
จับ
คนนะครับวันนี้
จับตะกร้า
วางไว้เลย
พี่กูเจอสองดอก ดอกปลื้มเลย
โอ้มาฆ่าแล้วเจม 2 4 6 ดอกเด้อ เอาก็อยู่ตรงนี้ไม่ต้อง
ตูมๆก็ยังมีนะครับ
นี่ครับ เอาอ้วนๆเลย
เอา ไหม
ใช้ไม่สักทีอะ
หาต้องเข้า
พี่มานั่งหมอบเฉยๆนะ
สวยๆ ผ่านเชนแค่อย่างเดียวครับผม ดีจ้าบเด็กหลังเขานะครับ
แล้วแม่ยายมึงไม่บอกมึงแล้ว
นี่เก็บเสร็จแล้วนะครับผม วันนี้ประมาณโลครึ่งครับ บรรยากาศนะครับผม เป็นป่าไผ่นะครับ เดี๋ยวเราไปหากันต่อเลยนะครับ เจออีกหนึ่งหมู่นะครับ ค่อนข้างจะออกละลาแล้วครับหมู่นี้ แล้วเราก็เก็บไปเหมือนเดิมครับผม มาเจออีกเลยนะครับผม
เจ็บ
หนึ่งหมู่ครับ
เละหมด
หมู่นี้ขึ้นกระเด็นกระเด็นครับผม
ช่วยช่วย
ขึ้นกระจายไปนู่นเลยครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆครับผม
ช่วยอยู่
พามาเจออีกหนึ่งหมู่นะครับโคตรพ่อโคตรแม่สวยครับผมหมู่นี้ โอ้ โคตรสวยเลยครับ โอ้โหสุดยอดครับหมู่นี้
มันอยู่
ดอกนี้ดอกใหญ่ๆเลยนะครับผม
แต่นี่นะนกเขาเป็นคนเอาไหม
สวยๆครับ โอ้
เราพายเองกันดีละ
ดูครับ โคตรสวยเลยครับผม เจอแบบนี้หายเหนื่อยเลยครับ
ที่แรกชวนในเกมด้วยจะไปเกมจะไม่มาซะแล้ว ตัวเตี้ยมอ่ะ
หมู่นี้เก็บเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลุยต่อ มาเจออีกหนึ่งหมู่นะครับผม สวยๆครับ แต่หมู่นี้ไม่ค่อยเยอะนะครับผม
มาก็ยืนมองเด้อ
เจออีกแล้วครับ
แต่ไม่เดินมา
สวยๆเลยครับ
เจมส์ จะปลูกเห็ดเปล่าวะ
พี่ชายเนี่ยรักปลูกไว้อะ
เจมส์ขายแม่ยายสิ แม่ยายอยากออก YouTube ท่าสวย
นี่ครับผม
ท่าสวยๆครับ
หมู่นี้สวยๆเลยครับ มาอีกหนึ่งหมู่แล้วครับ โอ้สวยงามมากครับผม ขาวเป็นพื้นเลยครับ สุดยอด เดี๋ยวขอตัวเก็บก่อนครับ
พอไม่ไหวเลย
ผลงานรวมครับ
เรียนบ้าอะไรงอย
เละมันด้วย
เห็ดทั้งนั้นครับผม
ดูว่าพายเละ
เดี๋ยวคืนนี้เราจะขึ้นมาใหม่นะครับ
เรียนที่ไหนอะป้า
ไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้นะครับผม ตอนนี้เรากำลังลงเขานะครับ บรรยากาศครับ เขาลูกนู้นครับที่เราขึ้นไปหากัน ไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องเรานะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ยังไงก็ขอสวัสดีครับผม